สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้า สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหุ้นนิเคอิจ้าแนวทางของที่ 19 เดือน 9 จ้า 2568 วันศุกร์จ้ามื้อสุดท้ายของสัปดาห์เนาะสำหรับแนวทางนิเคอิของเฮาจ้าสำหรับผลนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่ 18 จ้าเมื่อวาน แนวทางเช้ากับบ่ายชนจ้า 6 โซน 7 โซนเช้ากับบ่ายเด่น 7 กับ 6 วิ่งลูดจ้าสำหรับผลรอบเช้า 7 4 3 0 5 7แหลนมาอยู่หลักร้อยจะจับทางยากค่ะ สำหรับรอบบ่าย 3 4 3 0 5ถือว่าเบิดเท่านั้นเนาะแนวทางมาโตเก่าตัวนี้ เช้ากับบ่ายบ่มีหยังเลยเนาะ รอบเช้า 7 4 3 0 5รอบบ่าย 3 4 3 0 5 เบิดตัวสิออกตัวนี้หูสึกว่าจับทางยากแล้วครับประหยัดตัวเลขออกคักเนาะเบิ่งมีแต่ตัวเก่าๆโอ้โหต่างแค่หลักร้อยบนเช้าบ่ายรอบเช้าหลักร้อย 7รอบบ่ายหลักร้อยมา 3ถือว่ายอมอยู่เนาะของเขามี 7060 มา 05โอ้โห ถือว่า จับทางยากคักช่วงนี้นิเคอิเนาะสูตรบ่เดินเลยเนาะ ส่วนจับทางยากก็แบบนี้แหละแนวทางนิเคอิ สำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า แนวทางหุ้นห้างเซ้งหุ้นจีนนี่ถือว่าโอเคเนาะช่วงนี้ไปได้สวยจ้าแต่หุ้นนิเคอินี่โอ้โหรุ่นแต่ละที่นี่คือแบบ เครียดคัก เครียดนำหุ้นนิเคอิจ้ะช่วงนี้ สูตรบ่เดินเลยเนาะเกินไปเนาะจำวานก็ได้ ประหยัดตัวเลขออกกันคักสำหรับมื้อนี้ฝากตามต่อละค่ะนอกจากแนวทางของเฮาสีมาให้ตามสูตรหรือบ่มื้อนี้มื้อสุดท้ายอีกเนาะเจอกันอีกทีคือจันทร์หน้าแล้วจะถ้าเกิดว่าแนวทางออกผลก็ลงให้ตามปกติจะฐานแนวทางบ่ออกผลก็อาจสิบ่ได้ลงให้จ้าเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะมีตัวมักคอยตามจะบ่มีตัวมักสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้า โอ้โหแนวทางถ้ายังบ่มาตามสูตรก็สามารถพักๆไว้ก่อนได้เนาะรอให้แนวทางปังหรือมาตามสูตรก็ค่อยตามต่ออีกทีหนึ่งละค่ะเนาะฝากนำไปเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละค่ะจ้าสำหรับมื้อนี้รอบเช้าเด่น8กับ7วิ่งลูดจ้า จับคู่เด่น8 0 1 8 4 8 3 8 7สำหรับเด่น7 0 7 1 7 4 7 3 7 5รอบบ่ายให้เด่น4กับ3วิ่งรูดจ้ะ จับคู่เด่น4 7 8 0 4 1 4 6 เด่น3 7 8 3 0 3 4เอา3 หาละกัน สำหรับตัวเน้นจ้ารอบบ่ายเด่น4เน้น4 7 4 8เด่น3รอบบ่ายเน้น3 4กับ3 0เด่นรอบเช้าจ้าเด่น7เน้น7 4 7 3เด่น8รอบเช้าเน้น8 0กับ8 1ละกันจ้า ช่วงนี้แนวทางจับทางยากนี่คือสำหรับสายหุ้นคือหุ้นนิเคอิกับหุ้นดาวโจนส์จะหุ้นดาวโจนส์ช่วงนี้ก็จับทางยากอาทิตย์นี้สูตรบ่เดินเลยเนาะสำหรับหุ้น จีนของเฮาหุ้นดาวโจนส์ของเฮากันเนาะ ปังแต่หุ้น ฮั่งเซ็งกับหุ้นจีนจ้ะ ช่วงนี้ โอเคจะตามนี้เลยจะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิของเฮามื้อนี้จะค่อยมาปังปังค่อยมาเด้งเด้งเต็มเต็มเช้าบ่ายบนลาละค่ะเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละค่ะเนาะสวัสดีจ้า